ว่าไงซอมบี้ ซอมบี้ วันนี้พ่อจะไปเยี่ยม คำแก้ว ลูกไปกับพ่อไหม <laughs> ลูกจะไปเยี่ยมคำแก้วนะคำแก้วที่พ่อเคยเล่าลูกฟังอ่ะ ที่มันมาอยู่ที่หน้าเซเว่นน่ะ ที่พ่อแม่มันเอามาปล่อยอ่ะ หน้าเซเว่นอ่ะพ่อสงสารมัน พ่อสงสารมัน คำแก้วอ่ะ จำคำแก้วได้ไหม คำแก้วที่เป็นหมาเซเว่นน่ะ ที่น่าสงสารมากอะ ที่พ่อเคย เอาไก่ไปให้เขาอะเอาหมูทอดอะตอนนั้นนะ พ่อไม่ได้ไปหาเขาตั้งนานแล้วอะ หนูฟังอยู่ป่ะนี่ หนูฟังอยู่ป่ะ คำแก้วอะ คำแก้วหมาเซเว่นน่ะ ทำเป็นมองทำเป็นไม่ฟัง ทำเป็นไม่ฟังพอพูดถึงคนอื่น เขาไม่ค่อยอยากฟัง เขาอยากจะฟังแต่เรื่องของตัวเอง <laughs> เขากลัวมาแย่งความรัก ไม่หรอกคำแก้วเขาไม่มาหรอก เพราะว่า น่าสงสารมากเลยนะซอมบี้ พ่อก็ไม่มีปัญญาที่จะมาอยู่ด้วยกันได้หรอก พ่อจะไปหาคำแก้วนะ ไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหม พ่อไปเถอะ ดีแล้วพ่อไปหาคำแก้วนะหนูก็สงสารมันเหมือนกัน แต่หนูนั่งรถหนูเวียนหัวหนูจะอ้วกหนูไม่ไปนะหนูจะอยู่บ้าน แหมรู้นะตอนเย็นนะมาวินจะมาหาใช่ไหม <laughs> ทำเป็นอยู่บ้าน หมันไส้ หมันไส้ เฮ้ย พูดไม่ทันขาดคำ ไม่มาวิน ไอ้มาวินมึงมานั่งรอเลยนะ